สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ มื้อนี้ครับ บักม่วงน้อยครับ น้ำปลาหวานครับ โอ้ เห็นบักม่วงน้อยแล้วก็อยากกินก้อยกะปอม ก้อยแง้ไป แต่พอดีมันเป็นสัตว์สงวนครับ กินโซ่ ลงโซเชียลบ่ได้ มื้อนี้แหละครับ เอาบักม่วงน้อย แจ่วพริกสดด้วยครับนี่ นี่น้ำปลาแดก เห็นแล้วก็น้ำลายไหล บักม่วงน้อยนี่เสน่ห์ของมันสิมีเฉพาะหน้าแล้งครับ อันนี้ผมเอาพริกสดครับ หอมแดง หอม ไผเคยกินบักม่วงน้อยขนาดที่ กำลังสิเข้าแก่น ถ่ายเยอะหน่อย ตัวสมดีครับ หอมแดงหลายๆ ไปล้าง ไปล้าง เอายางมันออกครับ ม่วงน้อย ยางหลาย คนก็ว่าครับ เอาเปียกออก เอาเปียกออกบ่หอมครับ ต้องซัดคาเปียก แจ่วก็ถ้วยใหญ่ๆ นี่ละ คนก็มัก บางคนก็ว่าคือบ่ใส่บักพริกผง พอดีปลูกพริกไว้หลายครับ คันบักพริกของแท้เหี่ยสิหลายครับ อากาศร้อนๆ ช่วงนี้ก็บักม่วงน้อยน้ำปลาหวานเข้ากันครับ เนี่ยเรามาขายงามมั้ง หอมนี่เหลือ ก็คันขายข้างในข้าวแกน ข้าวแกนแล้วก็จะได้กิน คันมันสุกก็ปีนี้ก็จะได้บ่ายโบกสู่กิน คือแต่ว่าเบิ่งแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยมันหมดก่อนอยู่ แกงสดได้เลย แกนมันกำลังครับ สดเอา เลือดแตกละ หอมเลย มันตำได้เงี้ย ตำใส่กะปอมเนี่ย ต้องบักม่วงน้อย มันสิหอมครับ คุยเอาบ่ถึงเครื่อง สดเอา นี่หม่องลอกแกนให้หอม สองหน่วยเด้อครับ สองหน่วยนี่ มันตัวเดียวกับที่เกือบพอดี แต่ว่าสังเกตจากเหี่ยแตกแล้ว <laughs> เอาของสิใส่ตัวช่วยแล้ว เราจะรับมื้อนี้ วิน้ำก่อนนะครับ มื้อนี้บ่มีแนวว่าแซ่บอีหลี บักม่วงน้อยน้ำปลาหวาน สวัสดีครับ